สวัสดีคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะผมกับผมนายสุเมธชัย อินทกรนะครับ ผู้สมัครหมายเลข หนึ่งแปดเก้า นะครับผมวันนี้นะครับต้องการมาเสนอไอเดียธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะต้องการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น ในการสร้างผลิตภัณฑ์แบรนด์ยี่ห้อสยามนะครับผมในรูป product ต่างๆนะครับหลายๆชนิดนะครับผม กลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็คนไทยเนี่ยที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เพื่อที่ว่าต้องการหาของฝากของขวัญนะครับ ไปให้เพื่อนๆที่ต่างประเทศเวลาไปเที่ยวนะครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าในกรณีอย่างในกรณีของเราเนี่ยบางทีเราต้องการไปท่องเที่ยวต่างประเทศ เราต้องการซื้อของฝากของขวัญเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าจะซื้ออะไรไปฝากเพื่อนๆ แล้วทำให้เพื่อนๆชาวต่างชาติเนี่ยจดจำว่าสินค้าเนี้ยเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศไทย บางทีขนมขบเคี้ยวมีชื่อยี่ห้อ A B C D ไม่สามารถบ่งบอกได้ เช่นกันชาวต่างชาติเวลามาท่องเที่ยวในประเทศไทย บางทีซื้อขนมขบเคี้ยว ซื้ออาหารซื้อยา ก็จะมีหลากหลายแบรนด์ ซึ่งเวลาซื้อกลับไปเนี่ยผู้รับที่ได้ไปเนี่ยไม่สามารถจดจำได้ว่า Product from Thailand มันก็ไม่เกิดเกิดการต่อเนื่อง ทางเราเนี่ยต้องการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ เพื่อที่ว่าของฝากของขวัญเนี่ยมีแบรนด์ชื่อยี่ห้อสยาม ซึ่งบ่งบอกแล้วว่าเป็นของคนไทยทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจดจำประเทศไทยได้มากขึ้น แล้วก็อยากกลับมาเที่ยวประเทศไทยได้มากขึ้นจากของฝากที่เขาได้รับนะครับ ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างหลายประเภทนะครับ เช่น ยาอม ยาดม ยาหม่อง อาหารขบเคี้ยว น้ำผึ้งนะครับผม แล้วก็น้ำอบไทย น้ำอุทัยนะครับผม สิ่งต่างๆเหล่านี้คือถามว่ามีแบรนด์ไหม มันก็จะมีแบรนด์นะครับ ชื่อเป็นชื่อของคนไทย แต่ถ้าสมมติว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันรวบรวมอยู่ในหนึ่งแบรนด์แบรนด์เดียวชื่อแบรนด์ยี่ห้อสยาม แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อใน under แบรนด์สยามเนี่ยแล้วนำกลับประเทศเขา ผู้รับเนี่ยได้รับแบรนด์สยามก็จะคิดถึงประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในอนาคตครับ อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาใช้บริการประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับในอนาคต การเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผม Unique Value Proposition นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยก็จะมี co กับ ผู้นำผลิตภัณฑ์หลายๆแบรนด์นะครับเช่นผู้ผู้ผลิตภัณฑ์ยาดม ยาหม่องหรืออาหาร snack นะครับผมหรือน้ำผึ้งก็ตามนะครับผมอย่างนี้เราก็ใช้แบรนด์ของโรงงานที่ผลิตน้ำผึ้งเป็นหลักแล้วก็เราก็ขอเขาในการสวมแบรนด์เป็นยี่ห้อแบรนด์SIAMเข้าไปนะครับผมเราก็สามารถออกแบบ packaging ให้มันดู ดีนะครับผม packaging อาจจะเป็น กล่องน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ด้านในกล่องก็จะมีสินค้าหลากหลายเช่นน้ำอบไทย ยาหม่องไทยนะครับผมแล้วก็กระเป๋าไทยแล้วก็น้ำผึ้งไทยเป็น packaging แบบนี้ก็ได้นะครับผม ลูกค้าสามารถซื้อภายในกล่องเดียวแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมลูกค้าอันนี้ สามารถนำเป็นของฝากของขวัญกับประเทศไทยได้ในหนึ่งเดียวกันเลยอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มคุณค่าให้ ตัวสินค้าของเรานะครับในอนาคตเช่นกันนะครับผม ขนาดของตลาดของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับถ้าช่วงก่อนโควิดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าล้านคนนะประมาณสามสิบสองล้านท่านแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับแต่ในปีหกห้าเนี้ยสถิตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีนโยบายการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งล้านคนนะครับถ้าเกิดสิบสองเดือนเนี่ยก็ประมาณสิบสองล้านซึ่งสัดส่วนนักท่องเที่ยวหายไปเนี่ยเกือบประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ทีเนี้ยหวังว่าเราก็ต้องการคาดเดาในอนาคตว่า ในอนาคตเนี่ยคาดว่าน่าจะ การท่องเที่ยวน่าจะดีขึ้นนะครับผมชาวต่างชาติน่าสนใจกับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นเราจึงต้องวางแผนในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้ทำยังไงก็ได้ให้ชาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วมีสินค้าติดไม้ติดมือที่เป็นของคนไทยแล้วก็นำให้เขาไปโปรโมทประเทศเขาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยได้มาเที่ยวประเทศไทยกลับมาใช้บริการประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับผม ส่วนเรื่องการแข่งขันในตลาดของฝากของขวัญของที่ระลึกนะครับในประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นช่วงถดถอยนะครับผู้ประกอบการหลายๆรายนะครับก็ทนพิษบาดแผลจากเศรษฐกิจไม่ไหวก็เลิกกิจการหรือปิดกิจการไปค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนผู้เล่นรายใหม่ตอนนี้ก็ก็พยายามขยับขยายตัวนะครับเพราะว่าคาดว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นแล้วนักท่องเที่ยวจะกลับมาดีขึ้นส่วนเราเองเนี่ยก็ต้องการเตรียมความพร้อมนะครับในการ create แบรนด์ยี่ห้อแบรนด์SIAMนะครับผม ทางเราเนี่ยก็ต้องการหา partner ใน product ต่างๆนะครับในการสร้างผลิตแบรนด์ให้เรานะครับผม ส่วนเรื่อง Key สำคัญในการที่เราจะแตกต่างจากคู่แข่งได้เนี่ยก็คือว่าเรามีการจดเครื่องหมายการค้านะครับคำว่าแบรนด์SIAMนะครับเป็นรูปหนุมานนะครับประนมมือยกมือไหว้นะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็นไทยนะครับความอ่อนน้อมแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็ผู้ที่ได้รับของขวัญนะครับซึ่งเป็นโลโก้ที่ค่อนข้างทรงคุณค่านะครับผมทางเราเนี่ยก็ได้จดเครื่องหมายการค้านะครับกับหลายผลิตภัณฑ์นะครับเช่นยาอมยาดมยาหม่องนะครับผมน้ำผึ้งนะครับกระเป๋านะครับผม น้ำอบน้ำหอมนะครับผมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น Key Message แล้วก็จะเป็น Key Advantage นะครับซึ่งไม่สามารถทำให้คู่แข่งรายอื่นเนี่ยสามารถลอกเลียนเครื่องหมายตราสัญลักษณ์ของเราได้นะครับผม ในวันนี้นะครับสิ่งต่างๆที่ผมได้มา present ในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมนะครับที่ต้องการ ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจดจำได้นะครับในประเทศไทยแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ย มีชื่อเสียงในเวทีโลกในอนาคตนะครับผมต้องขอขอบคุณโครงการ Young Entrepreneur นะครับที่ให้โอกาสดีๆในวันนี้นะครับให้ผมได้มา present pitching งานในวันนี้นะครับกับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับ